เรียกร้องให้นับคะแนนใหม่ในรัฐวิสคอนซินที่สำนักข่าวหลายแห่งรายงานว่าไบเดนนั้นได้รับชัยชนะ
ครับคือตอนนี้เราอธิบาย
น้องชายสวัสดีครับ เป็นไงบ้างฟื้นยังฟื้นยัง ฟื้นแล้วนะ มันยังไงมันเล่าให้ฟังหน่อยมันไปโดนตรงไหนยังไง
คุณศอกครับ
เต็มคางเลยป่ะ
เต็มข้างเลย
วูบไปเลยนะ ตั้งแต่โดนครั้งแรกก็ยก3ไหม ยก3จังหวะนั้นเราไม่ถึงไม่แค่ซุดป่ะ โดนตรงไหนคางเหมือนกัน ซุดไปเลยนะวูบไปเลย คิดว่าเราผิดพลาดตรงไหนบ้างเกมการชกไปนี้
ก็ พลาดครับ ก็เตะอยู่เลยมาแบบ
ไปโดนศอกก่อน
ศอกครับ
จริงๆเราก็เตะได้นะเนาะวงนอก
เป็นต่ออยู่ด้วยนะ
เป็นต่อด้วยวงนอกก็เตะได้ ไปโดนศอกแล้วยังไงเวทเนี่ยมันใหญ่ไปไหมสำหรับเรา14
ก็ไม่ใหญ่ครับ
เรา14เขา16เขาตัวใหญ่ยังกระตึกอ่ะ
คือเวทเขาจะใหญ่กว่าเรา จริงๆเวทเราเนี่ยถ้าเอาจริงชอบเวทไหนมากสุด
112
112ครับ
12ได้วันนี้ปล่อยมา114แล้วก็ต่อให้เขาอีก2ปอนด์
ครับ
114ก็ได้แต่ถ้าไม่ต้องโตก็
14เท่ากัน
เท่ากัน
ได้หมดครับ
พูดอะไรกับแฟนคลับรุ้งนารายณ์หน่อยครับ
ก็ขอโทษครับที่ผมไม่ผิดหวังครับไฟหน้าผมสู้ใหม่แน่นอนครับ
มันไปพลาดก่อนเนาะไปพลาดโดนศอกก่อน ยิงลูกเกมก็ดีๆอยู่แล้ว
เตะข้างดี
คุณใจครับน้อง
ต้องบอกว่าฟอร์มดีจริง
สวัสดีครับเมืองกล
ครับสวัสดีครับพี่
เป็นไงบ้างพอใจผลงานไหมวันนี้
พอใจครับพี่
เกมต้นๆดูเหมือนจะค่อนข้างอึดอัดเพราะว่าดูเราช้ากว่าเขา
ใช่ครับดูเหมือนอึดอัดเลยครับไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ แล้วกะว่ายก3เนี่ยถ้าสู้ไม่ได้ก็คือกะว่าบวกเลยครับ
ก็คือวางแผนมา
ก็มีแค่ก็มีเท่านี้ที่จะสู้ได้ครับ
โดยรวมเนี่ยการจังหวะการออกแข้งซ้ายกับขวาเนี่ยเราช้ากว่าเขาไหม
ช้ากว่าเยอะครับผมดูเทปผมก็ว่ายังไงก็เตะไม่ทันครับผมก็เลยไฟนี้แล้วพี่ก็เลยบอกว่าให้ต่อยหมัดฟันศอกครับ
ทีนี้ศอกซ้ายเราวันนี้ค่อนข้างแม่น ต้นๆเหมือนยังคำเป้าไม่เจอใช่ไหมวูบไปวาบมาเฉียวไปเฉียวมา คือพอเราส่งสัญญาณพอจังหวะที่เราศอกเนี่ยเรามั่นใจไหมวันนี้ศอกได้ผลแน่
ก็เตรียมมาครับพี่เพราะว่าดูเขาโดนโยธินกับสถานเมืองเล็กเขาโดนลูกนี้ครับแล้วจังหวะแข้งก็ลูกพี่ก็บอกว่าสู้เขาไม่ได้แข้งช้ากว่าเยอะ
พี่ถามนิดนึงจังหวะที่เราศอกซ้ายเนี่ยเหมือนเราขยับจะเตะซ้ายไหม
ครับ
ไม่เราทำจังหวะหลอกใช่ไหมมันทำให้รุ้งนารายณ์ค่อนข้างสับสนเพราะเราไม่ใช่ว่าเราตั้งใจศอกเลยเราขยับทีนึงก่อนใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือซ้อมหรือเตรียมมาเลยไหม
เตรียมศอกกับหมัดมาครับ
เตรียมเลยจังหวะแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับยกหลอกแล้วก็ฟันศอก
วันนี้ชก116น้ำหนักนี้เป็นไงครับน้อง2ไฟต์116ถือว่าทำได้ดีเลย
ผมต่อย116มา4ไฟต์แล้วนะ
4ไฟต์แล้วใช่ไหมเป็นไง
ก็ทำได้อยู่ครับ
ทำได้อยู่น้ำหนักหลักวันนี้คิดว่าน้ำหนักที่เราได้2ปอนด์เนี่ยมันมีส่วนทำให้เราชนะเขาแบบเด็ดขาดวันนี้ไหม
ก็มีส่วน
มีส่วนเนาะ
แต่ว่า ครั้งที่แล้วก็เวทนี้ครับ
ครั้งที่แล้วที่เราแพ้มาก็น้ำหนักนี้แต่ว่าวันนี้เราไม่โดนก้านคอ
ใช่โดนทีนึง
โดนแต่ว่าไม่
ระวังมาเหมือนกัน
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมทีนี้ในใจเรามีใครสักคนไหมที่เคยแพ้มาแล้วแบบยังคาใจอยู่
ก็ที่ผมเคยบอก 16 17 18 ก็ให้ทางโปรโมเตอร์เขาจัดได้เลยครับผมต่อยทุกคน
ไม่มีสักคนนะอันนี้เราไม่ได้ท้า
ใช่ครับให้โปรโมเตอร์จัด
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยใช่ไหม16 17 18
ครับผม
เรียงหน้าเข้ามาเลย
ใช่ครับสั่งน้ำหนักครับก็ให้จัดมาได้เลย
เงินรางวัลอัดฉีดเท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้ได้ทอง5 บาทครับ
ทอง5 บาท
แล้วก็
เส้นที่ใส่อยู่เลยไหม
ยังครับ อันนี้ของผมเองครับแล้วก็ได้ปิดตาหลวงพ่อโตองค์หนึ่งครับ
ทอง5 บาท5 3 15 150,000
ครับ
ว้าวไม่รวมค่าตัว
ถามตรงเลยหนักไหมเนี่ย
มีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยวันนี้ท่านรองก็เชียร์เราเยอะเหมือนกัน
วันนี้ก็ไม่ทำให้ท่านรองผิดหวังครับวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับก็สู้เต็มที่สู้สุดๆแล้วก็ ครั้งหนึ่งผมเคยเป็นเบอร์หนึ่งนะพี่ผมได้กลับมาเป็นเบอร์หนึ่งอีกครั้งให้ได้ครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วย
ครับผม